สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคมนะครับ ผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคมทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ คลิปของผมไม่มีการอิงลัคนานะครับ ผมยึดตามเดือนเกิดเลยนะครับ คุณเกิดเดือนไหนก็ดูคลิปตามเดือนนั้นนะครับ ดูแบบเดือนไทยเนาะคือถ้าจะไปเปิดดูปฏิทิน100 ปีว่าเราเกิดเดือนไทยเดือนอะไร มันก็คงยุ่งยากและวุ่นวายเนาะ แล้วก็ไหนจะ หลักของเดือนสากลเดือนไทยเดือนอะไรโอ้อีลุงตุงนางนะครับ เอาผมยึดตามนี้แล้วกันนะครับ เอาแบบคุณเกิดเดือนไหนก็ดูคลิปตามเดือนนั้นไปนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาดูครั้งแรก ผมก็เลยต้องอธิบายว่าการดูดวงของผมคือการดูแบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่ติดตามมานานแล้วก็คงจะเข้าใจเนาะคงไม่ต้องพูดซ้ำนะว่าการฟังดวงจากผมเนี่ยคือฟังในแบบไหนนะครับ ดูแบบตามไหนคือตามเดือนเกิดเลย คุณเกิดเดือนไหนก็ดูคลิปเดือนนั้นไปเลยนะครับ แล้วก็มา การงานกับการเงินเนาะโอเคครับสำหรับชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคม ภาวะการงาน และภาวะการเงินจะเป็นเช่นไรในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ แป๊บเดียวเองจะสิ้นปีแล้ว มาเข้าเรื่องการงานก่อน เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยตั้งแต่เปิดเดือนมาเนี่ย รู้สึกบ้างไหมตั้งแต่เริ่มเข้าเดือนพฤศจิกายนมาเนี่ย รู้สึกถึงความเหนื่อยบ้างไหม รู้สึกถึงความเหนื่อย เบื่อไหมเบื่อกับการทำงานเบื่อไหมเดิมๆอะไรเดิมๆวนไปวนมา แต่เราก็ไปไหนไม่ได้เนาะเราก็ต้องทำเดือนนี้บอกเลยครับว่าการงานเหนื่อย เหนื่อยแล้วมันไม่ใช่แบบเหนื่อยแบบ มันเหนื่อยแล้วถ้ามันเหนื่อยแล้วมีเป้าหมายก็ดีดิเนาะถ้ามันเหนื่อยเอ้ยเรารู้ว่าถ้าเราทำตรงเนี้ยผ่านตรงนี้ปุ๊บแล้วเรามีเป้าหมายรออยู่ว่าเราจะได้ย้าย หรือเราจะได้เลื่อนตำแหน่ง หรือเราจะมีอะไรมารออยู่ข้างหน้า เป็นเหมือนเป็นของรางวัลที่รอเราอยู่เนี่ย เราพร้อมจะเหนื่อยนะ แต่บางทีถ้ามันไม่แต่บางทีถ้าสมมุติว่ามันเหนื่อยแล้วมันไม่มีแบบนี้รออยู่เนี่ย มันเหมือนเหนื่อยเหนื่อยต่อเดือนต่อเดือนต่อเดือนไปเงี้ยมันเหมือนมนุษย์เงินเดือนทั่วไปเนาะคือทำงานเพื่อรอเงินเดือนไป งานเหนื่อยหรืองานเบาเราก็ต้องรับให้ได้ เงินเดือนก็เท่าเดิม อย่างเงี้ยมันเบื่อไหมใช่ ภาวะของคุณในเดือนนี้เป็นแบบนี้นะครับแป๊บนะ เมื่อกี้ตัดไปไม่เป็นไรเนาะก็อย่างที่บอกนะว่าภาวะมันจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าก็ คือถ้าธุรกิจมันเป็นแนวเนี้ยอันนี้เมื่อกี้นี่พูดถึงการงานปกติเนาะการงานปกติคนที่ทำงานทั่วไป แล้วถ้าภาวะธุรกิจล่ะเป็นยังไง ถ้าเรามีธุรกิจส่วนตัวล่ะ ถ้าเรามีธุรกิจส่วนตัวเราเป็นเจ้าของกิจการเองนะแล้วในรูปแบบเนี้ยไพ่ที่มันออกมาในรูปแบบเนี้ยมันจะหมายถึงอะไร คือมันหมายถึง เป้าประสงค์ของธุรกิจที่มัน มันต้องเหนื่อยนะครับมันต้องเหนื่อยคือธุรกิจเนี่ย เรามีถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราสามารถที่จะ วางโครงการวางเป้าหมายได้ในแต่ละเดือนว่าเราจะทำอะไรใช่ไหมมันไม่เหมือนงานมันไม่เหมือนงานราชการหรืองานอะไรก็ตามที่เราเป็นลูกน้องเขา ในงานประเภทนั้นน่ะ เราไม่สามารถที่จะวางอนาคตของเราได้ว่าเฮ้ยเดือนหน้าฉันจะย้ายดีกว่าเดือนหน้าฉันจะขึ้นเงินเดือนตัวเองดีกว่าคุณทำได้ไหมล่ะเดือนหน้าฉันจะเอาเรื่องนี้ไปเสนอให้หัวหน้าต้องผ่านแน่ๆเลยคุณทำได้ไหมถ้าทำงานราชการนะมันเป็นไปได้ไหมอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าทำงานธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการเอง เว้ยเดือนเนี้ย ฉันจะต่อเติมร้านหน่อยว่ะถ้ามีกำไรสักนิดนึงจะต่อเติมร้านหรือเดือนเนี้ยฉันจะหยุดปิดร้านสักวันเสาร์เนี่ยฉันจะปิดร้านเพราะว่าฉันจะไปเที่ยวฉันจะหยุดสัก3 วันอะไรเงี้ยหรือว่าฉันจะสั่งซื้อสินค้ามาเพิ่มนะเดือนนี้ฉันจะต่อร้านเพิ่มฉันจะขยายสาขา ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเองอ่ะเป็นเจ้าของธุรกิจเองเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ถ้ามีตังค์อ่ะจะทำอะไรก็ได้นะครับ เราอยากจะทำอะไรตอนไหนเราทำได้หมดใช่ไหมมันแตกต่างจากภาวะของผู้ที่ทำงานประจำทั่วไปแล้วไพ่ใบนี้จะหมายถึงอะไรล่ะสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็หมายถึง คุณเหนื่อย แต่ภาวะการเหนื่อยของคุณนะคุณสามารถควบคุมได้นะครับเหนื่อยแต่ควบคุมได้ควบคุมเป้าหมายได้ พอเราเริ่มเหนื่อยแล้วเฮ้ยเดือนนี้ออเดอร์ไม่เข้าเลยว่ะธุรกิจไม่ค่อยดีว่ะ ติดขัดว่ะทำอะไรในเดือนนี้ดูท่าพอเริ่มเดือนมาแล้วเริ่มติดขัดแล้วเริ่มเห็นความติดขัดของธุรกิจการค้าแล้วเริ่ม รายได้ไม่คล่องมือออเดอร์เริ่มลดลงหรืออะไรเนี่ย เรารู้แล้วตอนนี้เรารู้สถานการณ์แล้วเราเบรกได้เฮ้ยเดือนนี้เอาแค่นี้พอเว้ยเดือนนี้เอาแค่นี้พอสั่งแค่นี้พอเพราะว่าเดือนนี้รูปการไม่ค่อยดีรูปเกมไม่ค่อยดีเอาแค่พออยู่รอดเดือนนี้ไอ้ที่ตั้งเป้าหมายไว้ชะงักก่อนได้หยุดก่อนได้เพราะเราเป็นเจ้าของกิจการเองนี่ใช่ไหมบางทีเรารู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางไม่ใช่ว่าให้คุณขี้ขลาดตาขาวในการหลบหนีปัญหาแต่ว่าธุรกิจ มันไม่ใช่ความเสี่ยงเอ้ยธุรกิจมันคือความเสี่ยงแต่ตัวคุณรู้ว่าถ้ามันเป็นความเสี่ยงคุณจะ เอาตัวเองอะกิจการของตัวเองและภาวะเงินของตัวเองและลูกน้องของเราเนี่ยไปเสี่ยงไหม คุณจะพร้อมจะเสี่ยงไหมถ้าคุณรู้ว่าเดือนนี้มันเห็นเขาลางแล้วไอ้แหกมีเริ่มมีปัญหามาแล้วเริ่มรู้แล้วถ้ายังดื้อดึง สวนกระแสดื้อดึงบางทีอาจจะล้มไม่เป็นท่าเพราะฉะนั้นเราตั้งหลักได้แล้วเป็นเจ้าของกิจการเองนี่จะหยุดตอนไหนก็ได้จะพักตอนไหนก็ได้จะเบรกตอนไหนก็ได้จะทำอะไรก็ได้ นี่มันได้เปรียบไพ่ใบนี้มันได้เปรียบมันได้เปรียบกันเป็นคนละอย่างนะถ้าสมมติว่าเป็นพวกข้าราชการเป็นลูกจ้างข้าราชการธรรมดาทั่วไปเนี่ยเหนื่อยแน่นะครับเหนื่อยแน่แล้วก็เหนื่อยแบบถ้าไม่มีเป้าหมายมันเหนื่อยแบบจำเจแบบท้อแท้พายท้อแท้ง่ายแต่ไอ้ที่พวกที่ว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยถ้าพวกทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันเหนื่อยก็จริงเหนื่อยแต่ว่า ถ้ารู้ว่าทางข้างหน้ามันมีอุปสรรครออยู่เนี่ย ไม่ใช่ไม่ให้สู้นะแต่ว่าบางทีทางหนีที่ไล่ไม่ค่อยดีเนี่ย ชะงักก่อนได้ถอยก่อนได้หยุดก่อนได้เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับเหมือนกับงัวหาย แล้วล้อมคอกแต่ตอนนี้เราล้อมคอกก่อนที่งัวจะหายถ้าเรารู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีผมไม่ได้บอกให้คุณเชื่อผมเพียงแต่ว่าให้คุณดูสถานการณ์ของตัวคุณเองว่าคุณพร้อมไหมนะตอนนี้คุณมีอะไรที่มันพร้อมไหมแก่การเดินหน้าธุรกิจถ้ายังเดินไม่ได้ก็หยุดก่อนไพ่ใบนี้เป็นไพ่เหนื่อยก็จริงแต่ไพ่ใบนี้มันไม่ใช่ไพ่ของธุรกิจล้มเหลว มันเป็นไพ่ของความเหนื่อยแต่ไม่ใช่ล้มเหลว เพราะฉะนั้น ใช้วิจารณญาณในการรับฟังว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไปเดี๋ยวแถมให้สำหรับผู้ที่ทำงานประจำก่อนนะครับถ้าคุณฟังแบบนี้แล้วคุณรู้สึกว่าท้อจังเดือนนี้ก็จะเป็นแบบในรูปแบบเดิมๆอีกแล้วเหรอไม่ต้องกลัวนะครับไพ่ใบนี้แม้ว่าจะเป็นไพ่ของความเหนื่อยก็อย่างที่พูดไงเหนื่อยแต่มันไม่ล้มเหลวนะครับ แม้ว่าจะจำเจอยู่บ้างก็อดทนทำไปก่อนนะผมคิดว่าถ้าคุณมีเป้าหมายนะแม้ว่ามันจะไม่ใช่เดือนนี้ แต่ถ้ามีเป้าหมายแล้วต่อสู้จริงๆผมก็คิดว่ามันน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างเพราะไพ่ใบนี้แม้ว่าจะเป็นไพ่ของความเหน็ดเหนื่อยแต่มันก็เป็นไพ่ของนักสู้ นะครับไพ่ของนักสู้ผู้ต่อสู้อุปสรรคและหวังเป้าหมายในท้ายที่สุดของชีวิตตัวเองไม่ว่าตัวเองจะเจ็บปวดทรมานหรือว่าต้องลากเลือดแค่ไหน นะมันไม่ใช่ไพ่ของผู้แพ้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องคิดมากนะจ๊ะ โอเคครับแป๊บนะต่อไปเรื่องเงินเนาะ เรื่องเงิน การเงินนะครับเนี่ยการเงินเห็นไหมสอดคล้องกันโชคดีนะที่ไพ่ขึ้นมาสอดคล้องกันสอดคล้องคือไม่ต้องตกใจนะครับแต่ว่า ไพ่มันเป็นไพ่ดีเป็นไพ่ดีแต่ว่ามันสอดคล้องคืออะไรคือไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ของการเหนื่อยกับการหาเงินเหนื่อยกับการหมุนเงินเหนื่อยกับการเอานู่นมาโปะนี่เอานี่มาโปะนั่นกู้ตรงนั้นปิดตรงนี้กู้ตรงนี้ปิดตรงนั้น หัวเดือนท้ายเดือนชนกันอีลุงตุงนางไปหมดแต่ ใช้คำว่าแต่ถ้าหวังอะไรเกี่ยวข้องกับการเงินเรื่องการเงิน คุณมีโอกาสได้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องการเสี่ยงโชคแต่ผมพูดถึงเรื่องเป็นจริงเป็นจังคือเรื่อง กู้หนี้ยืมสิน กู้เงินธนาคารทำเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรือเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆหรือภาวะการเงินที่เราติดค้างใครอยู่มันมีทางผ่อนปลนได้ไหมในเดือนนี้ได้นะครับมันจะเหนื่อยบ้างแต่ว่ามันได้เพราะว่าเป็นไพ่ดีเป็นไพ่ของอุปสรรคมาก่อนแล้วไปสบายตอนท้าย บางทีคุณจะต้องเอาหน้าไป ทำหน้าตัวเองให้หนาๆเหมือนรองเท้าแตะบางทีนะไปเวลาไปขอกู้เงินต้องแทบกราบการเขาเราก็กลัวว่าจะไม่ได้นะบางทีเราต้องเนี่ยก็คืออุปสรรคอย่างหนึ่งคือเรากลัว บางทีคนมันจนจริงๆอ่ะคือคุณเข้าใจความว่าคนจนไหมคนจนจริงๆอ่ะเขาไม่รู้จะไปหาเงินมาจากไหนได้ถ้าเขาช็อตจริงๆเขาต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขาต้องแทบไปกราบแทบเท้า เจ้าหนี้เพื่อขอยืมตังค์หน่อยนะเอามาเปิดร้านตรงนี้จะเอามาทำทุนตรงนี้ นี่แหละคืออุปสรรคของเขาอุปสรรคทางใจหนึ่งละคือเราไม่อยากจะทำแบบนี้หรอกเราไม่อยากเป็นหนี้เป็นสินใครแต่เราก็ต้องทำเพราะเราไม่มีตังค์ใครไม่เคยจนไม่เข้าใจประเด็นนี้นะครับ นี่คืออุปสรรคอย่างหนึ่งคือเรากลัวเราหวาดกลัว แต่ถามว่าณตอนนั้นเราไปขอกู้หนี้ยืมสินเขาเรากลัวด้วยอุปสรรคต่างๆอะไรต่างๆมากมายที่เกิดขึ้น ถามว่าเราจะได้ไหม ได้ผมคิดว่ายังไงก็ได้หรือว่าไปกู้เงินธนาคารอุปสรรคติดขัดต่างๆมากมาย แล้วถามว่าได้ไหมไพ่มันบอกว่าเจออุปสรรคแน่แต่ได้ นะครับ ก็เหมือนกับเงินที่ต้องหมุนไงมีเงินให้มาหมุนโปะนู่นโปะนี่โปะนู่นโปะนี่ดูวุ่นวายแต่ถามว่า มีเงินเข้ามาให้หมุนไหมล่ะ ก็มีไง ดีกว่าไม่มีอะไรไม่มีดีกว่าไม่มีเงินให้หมุนแล้วจะต้องมีภาวะต้องหมุนเงิน นะ ไม่ต้องกลัวนะครับไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ร้ายนะ คือที่ผมพูดหมายถึงอุปสรรคก็จริงแต่ว่ามันหมายถึงอุปสรรคที่เราฟันฝ่าได้แล้วมันประสบความสำเร็จในตอนท้ายไพ่ใบนี้คือเรื่องการเงินของคุณ ดีนะครับพยายามเก็บหอมรอมริบเข้าไว้แล้วกันนะรวมๆแล้วเหนื่อยงานแต่เงินก็ยังพอไปรอดอยู่นะครับ โอเคครับขอบคุณมากที่มาดูดวงกับผมแล้วก็ขอให้ชาวราศีธนูมีความสุขมากๆในเดือนนี้นะเดี๋ยวเดือนหน้าก็เดือนเกิดแล้วเนาะโอเคครับสวัสดีครับโชคดีครับ